ธรรมะสวัสดีค่ะ ได้เวลาเทศนาธรรมแล้วเนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบแปดนะคะ ครั้งห้าสิบแปด สาธ
สาธุสาธุข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดา
ุ เตรียมพร้อมค่ะ
ญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญกุศลุที่ทิศนี้จงมาอนุโมทนาบุญในความเป็นบุญด้วยกัน
<coughs> สาธ ก่อนที่นักบวชในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรจะมาแสดงธรรม
ขออานุภาพธรรมะและความได้มานี้ บันดาลให้ท่านมีแต่ผู้ความสุข
ก็ขอให้มาประคองไว้ตรงเครื่องหมายธรรมจักร
มีสุขภาพแข็งแรงสาธุสาธุสาธุ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วม อนุโมทนาบุญกับคุณตานะครับ คุณสุพจน์ สาธุครับคุณตาสาธุสาธุนะครับคุณสุพจน์
เราจะขับเคลื่อนธรรมะ
มีผู้ มาติดตามแล้วเจ็ดสิบเก้าท่านนะครับคุณสุพจน์
ตามเจตนารมณ์ของเหล่าพุทธะ แล้วก็เจริญจิตภาวนาสักครู่หนึ่ง
คุณจูนสามห้าเก้า
เพื่อให้จิตของเรานี้บริสุทธิ์
สาธุสาธุ มีผู้ติดตามแล้วสองร้อย หกสิบ สองร้อย หกสิบสองคนนะครับสาธุสาธุนะครับขออนุโมทนาบุญ ขอให้ได้รับฟังด้วยความสบายใจนะครับสาธุ
ลืมตาขึ้นมาพร้อมกับกล่าวคำว่า
สาธุนะโมสามห้าเก้า
ธรรมะสวัสดีนะคุณโยม
พระอาจารย์ศรีสวัสดิ์สุรโต
และท่านนักบวชทุกท่าน
สาธุกราบนมัสการพระอาจารย์ศรีสวัสดิ์ สุรโตนะครับสาธุสาธุ
นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานเป็นบรมสุขอย่างยิ่ง นิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่ง คือว่างจากกิเลสตัณหาและอุปาทานเป็นความว่างที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาญาณ สาธุค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียม เทศนาธรรมนะคะ ใครเข้ามาแล้ว อ่า ก็นั่งสมาธิฟังก็ได้เนาะ เตรียมพร้อมนิดนึงค่ะ
พระอาจารย์ศรีสวัสดิ์สุรโตนะครับสาธุสาธุ สวัสดีครับกล่าวนมัสการท่านพระอาจารย์นะครับ สาธุสาธุนะครับ
เตรียมพร้อมเนาะ พุทธชวาก็ใช้ระบบแบบ ชีวิตจริงนะคะ ก็ ทำแบบสบายสบาย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบแปดแล้วนะคะ ตามระบบเดิมถ้าใครเข้ามาแล้วก็นั่งสมาธิไปเลยนะ อ่าระบบ อ่าพระพุทธเจ้าพระศรีอริยะเมตไตรท่านให้นั่งสมาธิไปเลย <laughs> อย่าให้เสียเวลาท่านว่างานสาธุ กราบพระพุทธเจ้าพระศรีอริยะเมตไตรพระพุทธาจารย์เจ้าค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ
ลุงวุฒิคนเดิมสาธุสาธุครับท่านลุงวุฒิ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะอ่าน
<laughs> วันนี้ลุงวุฒิคนเดิม
เอาอ่านต่อจากเมื่อวานนี้เนาะ
ได้มาเยี่ยมคุณตานะครับสาธุสาธุนะครับขอให้มีความสุข
จากพระสูตรพุทธภูมิ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยะเมตไตรนะคะ
ความเจริญอายุยืนยาวต่อโลกต่อไปนะครับสาธุสาธุ
อ่า ก็อ่านถึงหน้าหกสิบหกแล้ว
ลุงวุฒิคนเดิมสาธุสาธุนะครับ
อ่า สมาธิสัมโพชฌงค์
โอเคครับลุงวุฒิ
อ่า ถึงสัมโพชฌงค์แล้วนี่นะคะทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติสัมโพชฌงค์นี่เป็นไปธรรมชาติแล้วถึงตรงนี้แล้วไม่มีไม่ต้องไปบังคับไม่ต้อง ไป อดทนดิ้นรนอีกต่อไป ฝึกจนเป็นธรรมชาติเป็นปกติแล้วนะคะ จะเห็นว่าผู้ที่ปฏิบัติ
อ่าพยัญ อ่า
เริ่มแรกจะต้องใช้ความพยายามเนาะจะต้องฝืนนิดนึงนะคะ
นัท อ่านัทธานะครับสาธุสาธุ อ่านผิดก็ขออภัยนะครับอ่านผิดก็ขออภัย
พยายามจะต้องออกแรง บังคับตนเองเพื่อที่จะปฏิบัติเจริญวิปัสสนากรรมฐานบ้างเจริญภาวนาบ้างต้องใช้ความพยายามอย่างยวดยิ่ง
นะครับ
นะคะคนผู้ที่เริ่ม
อ่า
ฝึกตอนแรกก็จะต้องฝืนหน่อยนะคะ
ก็กดติดตามให้นะครับคุณ
ฝืนต่อ
พยัญนจารนะครับสาธุสาธุ
อ่านิวรณ์ห้าหน่อยเขาจะมารบกวนนะคะห้าอย่างพุทธชวลาก็พูดมาสองตอนแล้วเนาะ อ่า เขาก็จะมารบกวนเราแต่เราก็ต้อง
นภัสพัฒานภัส
พยายามนะครั้งแรกๆเลยต้องฝ่าฝืนนิดนึงอ่าฝ่าฝืนนิดนึงแต่พอถึงตรงนี้แล้ว
อานภัสนะครับนภัส นภัส พักกายนะครับเขาก็ทักทายมานะครับ
ไม่ต้องบังคับแล้ว ไม่ต้องไปอดทนดิ้นรนอีกต่อไปแล้วนะคะ
สาธุสาธุนะครับนภัส
จะเห็นว่า สามารถทำแบบ สงบโดยธรรมชาติทุกขณะจิตได้เลยก็ยิ่งดีนะคะอันนี้
มีผู้ติดตามสองคนนะครับสาธุสาธุคุณตาก็กดติดตามให้นะครับสาธุสาธ
อ่าอยู่อ่าตอนนี้เราก็จะการเจริญ
ุ
จะต้องใช้ความพยายามจะต้องออกแรงกดดันตนเองเพื่อจะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานบ้าง
กัญญารัตน์นันทราสาธุสาธุนะครับ อภรมงคลชื่นสาธุสาธุนะครับ
ต้องใช้ความพยายามอย่างยวดยิ่ง แรกๆจะต้องใช้ความพยายามอย่างยวดยิ่งมากเพื่อให้มาปฏิบัติธรรมตอนแรกๆก็จะฝืนๆเข็นๆหน่อยนะคะเข็น <laughs> เราก็ไม่เป็นไรเราก็ปฏิบัติไปจะได้วันเล็กวันน้อย เพื่อให้มาปฏิบัติธรรมแต่เมื่อบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ เวลาเราฝึกฝนมานานนะคะเป็นเป็นนานละ ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นแบบอัตโนมัตินะคะเป็นไปเองเป็นไปโดยธรรมชาติ ไม่ได้ไปบังคับหรือไปบีบคั้นใดๆทั้งสิ้น นะคะ อันนี้ก็พุทธชวลาก็อ่านอยู่ในโพชฌงค์เจ็ดนะคะ อ่าที่ผ่านมาก็เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ต่อไปก็จะไม่ต้องบังคับทั้งสิ้น สุดท้ายปัญญาได้ถูกนำมาใช้นะคะท่านว่างั้นปัญญานะคะ แล้วเกิดความรู้แจ้ง แล้วเกิดความรู้แจ้งในการที่จะให้หลุดพ้น หลุดพ้นจากไหนล่ะก็หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาอุปทานนะคะ เมื่อเราปฏิบัติแล้วเราก็มองเห็นแล้วว่า สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ เดือดร้อนอยู่ทุกวี่ทุกวันนั่นก็คือกิเลสตัณหาอุปทานนั่นเองนะคะดังนั้นเราปฏิบัติแล้วตอนแรกก็เริ่ม ฝืนฝืนเข็นเข็นพยายามยวดยิ่งหน่อยแต่พอเราปฏิบัติมา จนสามารถรู้เหตุรู้ผลจนเกิดความชำนาญแล้วเกิดโพชฌงค์นะคะโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จะ มีความรู้แจ้งในการที่จะให้หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาอุปทานแล้ว หรือความทุกข์ทั้งปวงปัญญาปัญญานี้ก็คือหนึ่งในโพชฌงค์เจ็ดนะ นะคะปัญญาที่ถูกนำมาใช้ แล้วก็จะไม่ก็จะไม่ได้ถูกนำไปใช้อีกต่อไปหากเราบรรลุแล้ว รู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็มันอยู่เนื้อเนื้อของเราแล้วนะคะไม่ต้องมาไม่ต้องใช้อีกเพราะว่าปัญญานั้นตอนแรกๆก็เราต้องค้นใช้เกิดให้เกิดปัญญาก่อน
วันนี้ก็ขอลงคลิป
พอเกิดแล้วนี่มันก็จะอยู่ตัวนะคะท่านก็บอกว่า
แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยว เราไป
ถ้าเข้ามาถึงโพชฌงค์แล้วเนี่ย
ทำบุญ
ก็จะ
ตักบาตรกันนะครับไปทำบุญตักบาตร
อ่า ปัญญาที่ถูกนำมาใช้แล้วก็จะไม่ได้ถูกนำมาใช้อีกต่อไปหากเราบรรลุอรหันต์แล้วก็จะกลายเป็นสภาวะของจิตที่ว่าง ว่างจากกิเลสตัณหาอุปทานนั่นเอง ว่างไปแล้วนะคะไม่มีกิเลสตัณหาอุปทานอีกต่อไปแล้วนะ ดังที่ว่านิพพานังปรมังสุญญัง
นิพพานังปรมังสุญญานิพพานัง
สภาวะที่อยู่ตรงนี้สภาวะที่จิตว่างนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเราเรียกตรงนี้ว่าสภาวะของ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะคะสัมโพชฌงค์เนี่ยสิ่งที่เกิดโดยธรรมชาติเลย
อ่าเดี๋ยวเรา
พอถึง
ไป
พอถึงตรงจุดนี้แล้วเกิด
ทำบุญตักบาตรกันนะครับแล้วก็
ปัญญาขึ้นมาแล้ว
หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จเราจะเข้ามานั่งฟัง
ทุกอย่าง จะเข้าไปในตรงจุดที่เรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์นะคะ
ธรรมะกันนะครับนั่งฟัง ธรรมะ ของพระอาจารย์มหาบุญช่วย
อุเบกขาสัมโพชฌงค์
ธรรมชุ
ก็คือสภาวะที่ไม่ยินดีไม่ยินร้าย
พระอาจารย์มหาบุญช่วย
กับเวทนา
วัด
ในโลกิยะ
ธรรมวัชริโยเออ
ที่เป็นสุขก็ตามที่เป็นทุกข์ก็ตาม เวทนา เวทนาในโลกิยะเนี่ย ทางโลกนะคะทางโลกนี่เราก็หยุดไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์
เดี๋ยวขอเชิญ ท่านพี่น้องไปร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกันนะครับ
แล้วทางโลก
อ่า
เมื่อวานนี้ ท่าน พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่าน ได้ออกไลฟ์สดนะคะตอนเจ็ดโมงพุทธชวลาก็เลย คุยไปทางไลฟ์สดว่า <laughs> ในฐานะที่ท่านเป็นพระเจ้าตากสินเนาะแต่ก่อนเนาะแล้วเกิดมาชาตินี้ท่านได้เป็นพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรแล้วตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่ด้านเขมรตอนเนี้ยเขาหึมหึมกันอยู่จะลบหรือไม่ลบจะอะไรไม่อะไร นี่คืออาการอุเบกขาพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านก็ ไม่เกี่ยวไม่ข้องแล้ว <laughs> ท่านเป็นพระเจ้าตากสินเมื่อชาติก่อนเขามาลุกรานท่านบอกแต่ก่อนเขามาลุกรานที่ท่านไปรบนั่นน่ะเขามาลุกรานเข้ามารังแกคนไทยท่านก็ออกไปรบสมัยก่อนแต่ตอนนี้
ปัญญาพระพระ
ท่านก็
พระอาจารย์มหาบุญช่วยปัญญาชิโรนะครับ
ไม่เกี่ยวไม่ข้องแล้วก็เข้ามาตรงจุดอุเบกขาสัมโพชฌงค์นี่นะคะ <laughs> แต่ก็เรียนถามพระองค์ท่านกราบ
วันนี้ก็ เอาชนะตัวเองนะครับวันนี้
กราบสมัสมั
ท่านจะเทศถึงเรื่องการเอาชนะ
สม กราบนมัสการถามพระองค์ท่านตามเหตุตาม
ตัวเองนะครับ เดี๋ยวก็ก็ฟังดูก็
ตามเหตุทางโลกนะคะแต่พระองค์ท่านบอกว่า
เราจะต้องเอาชนะตัวเองให้ได้นะครับ
แต่ก่อนอีกเรื่องหนึ่งตอนนั้นแต่ตอนนี้ท่านไม่เกี่ยวไม่ข้องแล้วแต่ท่านก็ให้กำลังใจนะอะไรเงี้ยก็ อยู่ในสภาวะของอุเบกขาสัมโพชฌงค์นี่เองท่านแสดงออกมาเมื่อวานนี้พุทธชวลาเรียนถามท่านตอนท่านไลฟ์สดนะคะ นี่เองเพราะว่าท่านไม่เกี่ยวไม่ข้องแล้ว สภาวะของอุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็คือสภาวะที่ไม่ยินดีไม่ยินร้าย กับเวทนาในโลกียะคือทางโลกนะคะ
ทำบุญตักบาตรนะครับ
ท่านบอกว่าท่าน วันนี้ท่านคือ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็ ปล่อยวางไปตรงนี้เองนะคะท่านบอกตรงนี้เองเนี่ยตรงนี้เองท่านก็บอกว่าท่านก็บอกพุทธเจ้าลาอ่าพรุ่งนี้เทศก็พูดเรื่องนี้สิ <laughs> มันก็เลยเข้าล็อกพอดีเลยตรงอุเบกขาสัมโพชฌงค์นี่เลยนะคะก็คือสภาวะไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับเวทนาในโลกียะ ที่เป็นสุขก็ตามที่เป็นทุกข์ก็ตามท่านเพียงแต่ว่าขอให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขนะท่านว่างั้นอย่าไปลบราฆ่าฟันกันก็เอาแบบกลางๆท่านก็พูดแบบกลางๆไปนะคะเมื่อวานนี้ กราบเรียนถามท่าน สาธุค่ะ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตร ท่านก็บอกพุทธเจ้าลาไปพูดเลยสิเทศพรุ่งนี้มันก็ลงล็อกตรงอุเบกขาสัมโพชฌงค์พอดีเลยนะคะ เอาละค่ะก็ ปรากฏสรุปแล้วท่านก็ไม่ยินดีไม่ยินร้ายแล้วนะ ต่อให้แต่ก่อนท่านลบก็จริงแต่วันนี้ท่านก็ไม่ยินดีร้ายละไม่ว่ากันท่านก็ว่างั้นอ่าแต่ขอให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขแค่นั้นท่านว่างั้นนะอย่าไปลบราฆ่าฟันกันเลย ท่านว่างั้นแค่นั้นเองนะคะ อ่า เป็นสุขไม่ที่เป็นสุขก็ตามที่เป็นทุกข์ก็ตามไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามที่เกิดขึ้นก็ไม่ไปยินดียินร้าย วางเฉยเลยนะคะท่านก็จะวางเฉยเป็นกลางเลยเนาะอ่า สร้างตัณหาอุปทานสร้างภพสร้างชาติอีกต่อไปนี่คือสภาวะของผู้ที่บรรลุ มรรคผลนิพพานแล้วนะคะเราจะวางเฉยนะคะ พุทธชวลาก็เคยได้ยินนะพ่อผู้บังเกิดเกล้าของพุทธชวลาท่านก็จะพูด พอมีเรื่องยุ่งๆมาในนั้นท่านก็จะพูดว่าเรื่องของโลกท่านว่างั้นนะ <laughs> พ่อพ่อบอกคำนี้เลยเรื่องของโลกท่านว่างั้นโอ้เรื่องของโลก อ่าถึงถึงตรงนี้แล้วก็ ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวแล้วเนาะเออนะคะสภาวะของผู้ที่บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วนี่ก็จะไม่ไปยินดียินร้ายสร้างตัณหาอุปทานอีกแล้วไม่สร้างตัณหาอุปาทานสร้างภพสร้างชาติอีกต่อไปแล้วนี่นะคะ นี่คือสภาวะของผู้ที่บรรลุมรรคผลนิพพานอ่านในบรรทัดสุดท้ายหน้าหกสิบเจ็ดพระสูตร พุทธ พระสูตรพุทธภูมิในพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะคะอันนี้หน้าหกสิบเจ็ดบรรทัดสุดท้ายเลยค่ะ หน้าหกสิบแปด ในเส้นทางนี้เป็นเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้นนอกจากนี้ไม่มีเส้นทางอื่นอีกแล้ว อีกแล้วผู้ที่บรรลุธรรมแล้วก็จะสามารถตอบได้ว่าจะตัดหรือดับราคะได้อย่างไร เป็นคำตอบที่เกิดขึ้นภายในตัวเองนะคะในตัวเราเนี่ยปฏิบัติก่อนแล้วเราก็จะเข้าใจว่า ถึงวันนี้แล้ว เราจะสร้างภพสร้างชาติอยู่อีกไหม เราจะตัดได้อย่างไรนะคะก็ ต้องมีทีมใหญ่ศีลสมาธิปัญญานี่แหละเข้ามานะคะจนถึงวันนี้จนถึงหน้านี้แล้วท่านก็ ก็จะได้ตอบได้เลยเป็นคำตอบออกมาได้เลยว่าจะตัดหรือดับราคะได้อย่างไรราคะคือ เรื่องสำคัญและเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรม
สา ธุสาธุสาธุ
ราคะโทสะโมหะเนาะแต่ท่านถือท่านเขียนไว้ตรงนี้ว่า อ่าเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม แม้แต่พระอริยบุคคลระดับ เบื้องต้นทั้งหลายก็ยังตัดราคะไม่ได้นี่ต้องพัฒนานะเออ ถ้าสมมุติว่าอยู่แค่เบื้องต้นก็ต้องพัฒนาต่อไปนะคะอ่าท่านเขียนไว้ ก็ยังตัดไม่ได้ถ้าถ้าเราจะตัดราคะตัดราคะให้ขาดเราต้องภาวนานี่เห็นไหมเราต้องภาวนาให้สติของเราบริบูรณ์เข้าสู่พุทธสติ ต้องให้เข้าถึงพุทธสมาธิ ต้องให้เข้าถึงพุทธปัญญาและองค์รวมก็ต้องเข้าถึงพุทธจิต ให้จิตนั้นบริสุทธิ์ท่านจะใช้ ท่านจะใช้คำว่าพุทธะ นำหน้าแล้วนะคะอ่าพุทธะนำหน้าแล้วพุทธะ อ่าพุทธสติ พุทธสมาธิพุทธปัญญาผู้ที่ ผ่านอริยบุคคล ระดับเบื้องต้นแล้วท่านใช้คำว่าพุทธะนำหน้านะคะ อ่าเช่นผู้ที่มาบวชกับท่านนี่ท่านก็ต้อง มีความละเอียดละออในการที่จะคัดกรองนะคะ <laughs> เพราะมีความระเบียบวินัยของพระองค์ท่านนะคะพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรแต่เมื่อเมื่อบวชกับท่านได้แล้วนะท่านก็จะใช้คำนำหน้านาว่าพุทธะเช่นพุทธชวลาพุทธกัลยาอะไรอย่างนี้นะคะ อ่าแต่ท่านจะต้องเป็นผู้พิจารณา <laughs> พิพิจารณานะคะอันนี้ อ่าเราก็โชคดีนะเกิดมามีพระพุทธเจ้าสาธุท่านก็เป็นผู้พิจารณาเหมือนอธิการบดียังไงไม่รู้อ้าวคนนี้ได้รับปริญญาแล้วล่ะนี่เป็นหน้าที่ของอธิการบดีนะเราบอกตัวเองไม่ได้นะอย่าไปอวดตัวว่าเราได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่เราแต่หน้าที่โดยตรงก็คือ เราโชคดีโชคดีที่ได้พูดได้พบพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะ ไม่ได้กระซิบเราจะพูดเบาลงมาอีกนิดนึง <laughs> ท่านก็เหมือนเป็นผู้มาวินิจฉัยเรา ว่าเราเป็นยังไงสมควรไหมสาธุกราบกราบพระพุทธเจ้านะคะว่าแล้วก็เพราะเราโชคดีที่ได้พบพระพุทธเจ้าถ้าเราบอกเองว่าเราได้ระดับนั้นระดับนี้แล้วโอ้โหอันนั้น ไปไกลแล้วนะคะอันนั้นไม่ได้ละไปไกลเกินต้องพระพุทธเจ้าท่านก็จะวินิจฉัยเองเราไม่สามารถที่จะประกาศตนได้นะคะอันนี้เป็นหน้าที่ของพระองค์ท่านสาธุค่ะสาธุโชคดีที่ได้พบพระพุทธเจ้านะคะ พุทธเจ้าลาก็ถือว่าตัวเองโชคดีอยู่ตรงนี้โชคดีที่สุดแล้วกันนะคะ เอาละท่านก็บอกว่า ถ้าเราตัดราคะให้ขาดเราต้องภาวนาให้สติของเราบริบูรณ์เข้าสู่พุทธสติ ต้องให้เข้าสู่พุทธสมาธิต้องเข้าสู่พุทธปัญญาและองค์รวมก็ต้องเข้าถึงพุทธจิต คำว่าองค์รวมนี่นะ พุทธชวลาก็เคยพูดได้ในตอนหลังนั่นนะฟังถ้าไฟถ้าถ้าใครฟังต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ อ่า พุทธอ่าที่นี่ถ้าท่านใช้คำว่า ท่านใช้คำว่าอ่า องค์รวมองค์รวมแต่พุทธชวลาก็เคยได้ยินคำว่ามัคสมังคีอยู่นะคะก็องค์รวมนี่แหละอ่า ก็พุทธชวลาเคยบอกอยู่ว่าท่านใช้คำว่าองค์รวมนะก็ต้องเข้าถึงพุทธจิต เข้าถึงพุทธจิตให้จิตนั้นบริสุทธิ์การตัดราคะ ให้ขาดโดยสิ้นเชิงนั้นที่สำคัญอย่าให้คุณค่ากับราคะนี้ ทบทวนอีกแล้วอย่าให้ลาอย่าให้คุณค่านี่อย่าให้คุณค่านะคะกับราคะนี้เพราะมันเป็นเพียงความต้องการทางกาย เป็นเพียงความต้องการทางกายนะอืม ราคะเนี่ยราคะเนี่ยเกิดทางกายนะคะอ่า อ่านต่อได้กี่นาทีแล้วเนาะ ราคะนี้เป็นเกิดทางกายก็เท่านั้น ขอโทษนะคะยี่สิบนาทีแล้วก็เท่านั้นให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าราคะนี้ราคะนี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของใครทั้งสิ้น คำว่ากายนี้ถ้าท่านที่ปฏิบัติมา แล้วท่านก็รู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ของกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรานะคะสรุป ถ้าผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติท่านก็จะ อะไรวะอะไรวะ ต้องมีคำว่าถ้าท่านไม่ปฏิบัติเราจะไปบอกง่ายๆแบบนี้ว่ากายไม่ใช่ของเราไม่ได้นะคะเขาไม่เข้าใจเลยนะณที่นี้ก็ต้องมีเป็นผู้ที่ปฏิบัติได้ระดับหนึ่งแล้ว ท่านถึงจะเข้าใจคำนี้ว่า ก็เป็นเรื่องราคะเป็นเรื่องของกายเท่านั้นนะ อืม ให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าราคะนี้ไม่ใช่ของเราคือกายก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาด้วย ไม่ใช่ของใครด้วยไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นท่านว่างั้นแต่พุทธชวลาพูดขณะนี้ ผู้ที่ฟังอยู่ขณะนี้ก็ต้อง มีการปฏิบัติธรรมจนถึง ระดับหนึ่งและเข้าใจถึงว่า ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นนะอันนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมแล้วและ ได้พิสูจน์อะไรบางอย่างแล้วเวลาเราปฏิบัติธรรมนะอันนี้อ่าพระพุทธเจ้าท่านก็พูดไว้นี่พุทธชวลาอ่านในพระสูตรพุทธภูมิของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรหน้าหกสิบเก้านะคะเอาล่ะ ดังนั้นเป็นเป็นเพียงเรื่องของร่างกายเป็นเรื่องของร่างกาย นะคะอย่าต่อสู้และดิ้นรนกับกามราคะที่เกิดขึ้นเพราะยิ่งต่อสู้ยิ่งดิ้นรนสิ่งทั้งสิ่งทั้งหลายยิ่งโต้กลับมาแรงมากขึ้นเป็นทวีคูณ นี่ ท่านแนะนำให้จงปล่อยมันให้ผ่านไปไม่เอาตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกามราคะนี้ท่านว่างั้นนะคะต้องปฏิบัติเองนะให้ผ่านตรงนี้เอง โดยต้องใช้ความวิริยะมาอีกความภาคเพียรความวิริยะความภาคเพียรทีมนี้มานะคะอย่างยวดยิ่งเมื่อมีสติก็ให้นำมาตั้งจิตมั่นในฐาน ไม่ว่าจะเป็น ฐานอีกแล้ว นะฐานนี่ก็คือกายเวทนาจิตหรือธรรมอันนี้ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมผ่านมาแล้วนะคะ พูดภาษาเดียวกันแม้แต่คำว่าฐานเนี่ยกายเวทนาจิตธรรมก็จะ เข้าใจหรือว่า get get อ่า get นี่คือปฏิบัติแล้วเข้าใจละ ถ้าถ้าไปฟังตลกถ้าใครไม่ get นี่จะไม่ขำนะคะแต่ถ้า get แล้วแปลว่าหัวเราะอ้าวอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเข้าใจแล้ว get แล้วก็จะเข้าใจเข้าใจแล้วนะคะอ้าวแต่ไม่ใช่เรื่องตลกก็เลยไม่หัวเราะก็ได้แก่พยักหน้าจริงจริงจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าผ่านแล้วเห็นแล้วรู้แล้วว่า อ่า ให้นำจิตมาตั้งมั่นในฐานไม่ว่าจะเป็นกายเวทนาจิตหรือธรรม เมื่อจิตตั้งมั่นดีแล้วคือจิตมีสมาธิดีแล้ว ก็จงเจริญวิปัสสนาให้เกิดญาณขั้นสูง ขั้นที่สามารถจะหลุดพ้นจากกิเลสตัณหา ขั้นสูงขึ้นไปอีกให้ปฏิบัติขั้นสูงขึ้นไปอีกนะคะอันนี้ พุทธชวลาก็อ่านถึงหน้าหกสิบเก้าแล้วในพระสูตรพุทธภูมิของพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรนะเวลาก็พอสมควรแล้วนะคะพุทธชวลาก็จะขออ่านแค่นี้นะถึงหน้าหกสิบเก้าแล้วนะคะ นี่เลยนะ พระสูตรพุทธภูมิพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรสาธุ สาธุกับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะสาธุ วันนี้ท่านก็มากันสิบกว่าคนสาธุค่ะอนุโมทนามิได้บุญด้วยกันนะแสดงธรรมทานเนาะเอาล่ะ พุทธชวลาก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะอ่า ก็ถ้ามีเวลาก็จะอ่านต่อถึงหน้าหกสิบเก้าแล้วนะเออก็ กราบพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธาจารย์เจ้าค่ะ เพราะว่าท่านท่านชอบมานั่งฟังพุทธชวลาเทศแล้วท่านก็จะยิ้มยิ้มวันนี้ท่าน เมื่อวานนี้ไปถามท่านว่า ท่านเป็นพระเจ้าตากสินแล้วมาในวัดชาตินี้ท่านมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเห็นยังไงกับเขมร โอ้ท่านก็เล่าให้ฟังถ้าใครอยากฟังก็ไปฟังไลฟ์สดเมื่อวานนี้ที่ท่านพูดนะคะ ก็สรุปแล้ว ก็อยู่ในอุเบกขานี่เองอ่านถึงอุเบกขาพอดีเลยท่านก็ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวแล้วท่าน สบายชาตินี้แล้วเนาะเอาละก็ พุทธชวลาก็ขอขอลงไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะกราบ กราบพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธจารย์เจ้าค่ะสาธุธรรมะสวัสดีค่ะทุกท่าน สาธุได้บุญด้วยกันนะคะธรรมทานวันนี้มีผู้เยี่ยมชมอยู่ยี่สิบคนสาธุอนุโมทนามิเจ้าค่ะ ขอลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะ ธรรมะสวัสดีค่ะ